สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเหนือเมฆนีออนเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ลงชื่อเพิ่นบอกว่าเชิบเชิบเบิ่งก่อนเนาะจ้าเหนือเมฆนีออนเพิ่นก็ให้มาเด่นบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า หกเจ็ด หกสี่ หกสาม แปดสาม สองเจ็ด สี่เจ็ด สี่สาม แปดเจ็ด สองสี่ และสองสามจ้ะจากแนวทางบนเหนือเมฆนีออนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขเลขตามมาสั่นของยมนาเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาตัวเดียวแขนๆพี่น้องเจ็ดแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่มีวันที่เนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะลงเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดโนดีว่าสั่นจ้าวิ่งลูดสามข้างเทิงว่าสั่นแอดโนดีว่าเนาะจ้าพี่น้องมาเบิงสามตัวเพิ่นเนาะจ้าสามตัวสองสี่สามเจ็ดสองสามสองสามหกห้าสี่สามว่าสั่นสองตัวเพิ่นกะสามสองสี่สามสามห้าและสามหกว่าสั่นจากแนวทางบนแอดโนดีเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางอันนี้เพิ่นบ่มีซื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาเจ็ดห้าสองสองตัวห้าสองว่าสั่นข้างล่างห้าเจ็ดว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางสวนแตงว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าสามเจ็ดตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้จ้าว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะสวนแตงว่าสั่นเพิ่นให้มาเนาะจ้างวดนี้สิบหกพฤศจิกาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่เก้าว่าสั่นพี่น้องสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดสี่และสี่เก้าสองตัวนี้คือสิบ่ได้แล้วเนาะจ้าพี่น้องพิจารณาได้จากแนวทางสวนแตง ต่อไปเลยจ้า เพชรพยัคฆ์ว่าสันจ้าเพิ่นว่าแนวทางของเพชรพยัคฆ์ มาเบิ่งสองตัวเพิ่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง แปดสาม สองเจ็ดและเก้าสี่ว่าสันจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์ก้องว่าสันจ้าเพิ่นว่าอาจารย์ก้องเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้หลุดว่าสันจ้าอาจารย์ก้องเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วหลุดว่าสันเนาะพระ มาเบิ่งงวดนี้ว่าอาจารย์ก้องเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นจ้าเพิ่นให้สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดและห้าเก้าว่าซั่นจากแนวทางอาจารย์ก้อง เพิ่นให้มาผู้ใดรอติดตามแนวทางอาจารย์ก้องอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด็กน้อยปั่นจักรยานว่าซั่นงวดที่แล้ว เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เจ็ดว่าซั่นหลักหน่วยว่าซั่นจ้าเดี๋ยวสองตัวสิเอามาให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสองตัวตอนเย็นลงให้สองตัวที่เพิ่นวิ่งมาตอนเย็นเอาลงให้เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาบอกว่าเด่นสิบหน่วยบนว่าซั่นจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องบ่สิบกับหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้าเดี๋ยวสองตัวตอนเย็นจะเอาลงให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเบิ่งเด่นสิบหน่วยข้างเทิงก่อนเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหนูน้ำว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนูน้ำค่าว่าซั่นสองตัวล่างเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มา ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ดกันพี่น้องสองสาม สองสี่ สองแปดและสองหกจากแนวทางหนูน้ำค่ะว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดติดตามแนวทางหนูน้ำอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้คนคอหวยสามตัวจ้าพี่น้องสองตัวบนสองตัวล่างลงให้ครบแล้วจ้าเหลือแต่สามตัวเทิงพึ่งเอามาลงเพิ่นลงวันที่สิบเอ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ สามตัวบนก็มีหกสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่ง ห้าหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง หกสองสาม สี่สองสาม ห้าสองสามและเก้าสองสามตัวใดเพิ่นเฮ็ดเป็นวงเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมไว้คือตัวเน้นของเพิ่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางคนคอหวยอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขธูปแม่น้ำหนึ่งก็สิฮู้จักกันแล้วนะจ้าเป็นเลขธูปแม่น้ำหนึ่งได้แปดแปดศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางจากเลข เลขธูปแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้าเนาะเพิ่นจุดเมื่อคืนนี้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสองตัวล่างไทยลีลาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเด่นสองล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นสองตัวล่างเพิ่นให้มาก็คือเด่นเจ็ดกับแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่า สองตัวเพิ่นกะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม และแปดห้าว่าซั่นจากแนวทางไทยลีลาว่าซั่นถ้ารอเบิ่งสองตัวบนกับสามตัวบนเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นเอามาลงให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นลงแค่สองตัวมาก่อนจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดซันนี่ว่าซั่นจ้ะเพิ่นให้วิ่งแปดล่างกับเขาเนาะจ้ะเนาะออกสามแปดให้วิ่งเก้าล่างก็ออกเก้าห้าเนาะจ้ะงวดนี้แอดซันนี่เพิ่นให้วิ่งล่างมาสี่ว่าซั่นจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้มาก็สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้าว่าซั่นจากแนวทางแอดซันนี่เนาะจ้ะพี่น้องคันหรือว่าผู้ใดมีเลขดีจับใส่ซีกะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้ามาหลายงวดติดละแนวทางของแอดซันนี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์กิษณะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสรุปลางเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้เด่นหนึ่งกับเจ็ดว่าซั่นจ้ารองห้ากับสองเนาะจ้าเนาะเพิ่นเน้นเจ็ดสาม เจ็ดหกว่าซั่นตัวเน้นเพิ่นว่าตัวรองก็สิมีแปดสาม แปดหก เก้าสาม และเก้าหกวิ่งเจ็ดล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์กิษณะว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่างเวียงพิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วให้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งว่าซั่นเขาเก่าเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งว่างวดนี้เวียงพิงให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะสิบหน่วยล่างเวียงพิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นเนาะเก้าศูนย์หนึ่งสามมาตัวใดตัวหนึ่งบ่สิบกะหน่วยล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามแนวทางเวียงพิงอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้าเบิ่งสิบหน่วยล่างแล้วมาเบิ่งสิบหน่วยถึงพี่น้องสิบหน่วยบนร้อยสิบหน่วยบนว่าซั่นจ้าสามตัวบ่ร้อยบ่มาร้อยกับสิบกะหน่วยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาสี่ศูนย์หนึ่งสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางเวียงพิงร้อยสิบหน่วยบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ายายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า